รัสเซียยังคงมีความแม่นยำในยุทธศาสตร์นะครับในการที่จะเพิ่มราคาน้ำมันในประเทศไทยจะส่งผลกระทบต่อราคาพลังงานราคาก๊าซแน่นอนฮะ จะส่งผลกระทบต่อราคาไฟฟ้าพุ่งสูงขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่องเหตุการณ์หลักๆที่เป็นลักษณะเช่นนี้นะครับมาจากปัญหา การที่ซาอุดิอาระเบียและรัสเซียรวมกันจับกลุ่มนะครับ ซึ่งเรียกว่ากลุ่ม OPEC Plus ขึ้นราคาน้ำมันอย่างต่อเนื่อง นะครับการที่ฝั่งสหภาพยุโรปโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาพยายามจะทำการคว่ำบาตรพลังงานของรัสเซีย ยังคงไม่ประสบความสำเร็จเพราะฝั่งสหภาพยุโรปนะครับต้องการความพึ่งพิงนะครับเรื่องของน้ำมันจากฝั่งรัสเซียเป็นจำนวนมาก สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจคงเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศแหละ การต่างประเทศตอนนี้น่าจับตามองนะครับเพราะว่าเรื่องสงครามที่เริ่มในยูเครนนะที่สหรัฐอเมริกากับรัสเซียใช้ยูเครนเป็นสมรภูมิกำลังคลุกรุ่นและสร้างความเดือดร้อนไปทั่วโลก ยูเครนนะครับฟุ้งได้ขีปนาวุธฮาร์พูนนะครับจากพันธมิตรจะใช้ยิงเรือรบของรัสเซีย ปลดปล่อยทะเลดำรบชนะรัสเซียแน่นอน นะครับรัฐมนตรีกลาโหมของยูเครนฟุ้งเคียฟจะชนะยูเครน นะครับจะชนะรัสเซียโดยฝากความหวังกับอาวุธที่ต่างชาติจัดให้ โดยเฉพาะขีปนาวุธฮาพูนนะครับที่ได้มาจากเดนมาร์ก ซึ่งจะช่วยให้ยูเครนชิงทะเลดำ คืนมาจากมอสโกให้ได้ นะครับในขณะรัสเซียก็ยังคงถล่มยับ นะครับไม่ยั้งในพื้นที่ปิดล้อมนะครับ ชีโรโตเนสนะครับ เมืองสำคัญของดอนมัส ปูตินก็เตือนตะวันตกส่งอาวุธให้กับเคียฟนะครับตอนนี้สถานการณ์ยังคงวิกฤต รัสเซียระดมโจมตีเมืองใหญ่ที่สุดที่อยู่ในการครอบครองของฝ่ายยูเครนในดอนมัสนะครับที่ เคียฟหวังว่าพันธมิตรตะวันตกจะส่งอาวุธประเภทพิสัยไกลมาให้เร็วขึ้นนะครับด้านปูตินระบุพร้อมหารือเพื่อฟื้นฟูการส่งออก ธัญพืชของยูเครน แต่เตือนผู้นำของฝรั่งเศสเยอรมันว่าตะวันตกส่งอาวุธให้กับยูเครนรังแต่จะทำให้สถานการณ์ไร้เสถียรภาพมากขึ้น นะครับในขณะที่เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนก็มีการเยือนแนวหน้านับเป็นครั้งแรกตั้งแต่เกิดสงคราม ไล่ออกผบ.ความมั่นคงนะครับฐานปกป้องเมืองไม่ได้นะครับ ประธานาธิบดีโวโลโดมีร์ เซเลนสกี้นะครับแห่งยูเครน เดินทางเยือนตะวันออกของประเทศที่ถูกสงครามฉีกเป็นชิ้นๆเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่โดนรัสเซียบุกในขณะที่กองกำลังรัสเซียรุกคืบเมืองสำคัญต่างๆในภูมิภาคดอนบัสนะครับหลังจากที่มีการเยือนเมืองคาคิฟเซเลนสกี้แถลงว่าเขาได้ไล่ออกผู้บัญชาการความมั่นคงของเมืองทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือแห่งนี้ในการตำหนิต่อสาธารณะอย่างไม่ค่อยพบเห็นมาบ่อยนักนะครับเซเลนสกี้ระบุว่าผู้บัญชาการความมั่นคงท้องถิ่นรายนี้ถูกปลดฐาน นะครับไม่ทำงานปกป้องเมืองตั้งแต่วันแรกๆของการเข้าสู่สงครามอย่างเต็มรูปแบบและคิดถึงเรื่องของตัวเองนั้นเป็นสำคัญนะครับในขณะที่มีการประกาศชัดเจนนะครับรัสเซียก็กล้าวปลดปล่อยดอนบัสจากยูเครน คือเป้าหมายสูงสุด การปลดปล่อยภูมิภาคดอนบัสนะครับของยูเครน มีความสำคัญลำดับต้นๆโดยการปราศจากข้อแม้สำหรับมอสโกส่วนประเด็นอื่นๆของยูเครนนั้นควรตัดสินใจอนาคตของพวกเขาเอง จากคำแถลงของรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียนะฮะซึ่งตอนนี้ดอนบัสกำลังรุกอย่างหนักในขณะที่ EU ยังคงล้มเหลวนะครับมาตรการคว่ำบาตรน้ำมันของรัสเซียแม้เสนอห้ามนำเข้าทางเรือยกเว้นบางชาติ เอกอัครราชทูตนะครับจาก 27 รัฐ สมาชิกของ EU ยังคงล้มเหลวในการทำข้อตกลงคว่ำบาตรน้ำมันของรัสเซียและกำลังหาทางประนีประนอมให้กับกลุ่มสมาชิกเพื่อให้ได้ข้อยุติก่อนการประชุมซัมมิตฉุกเฉินในบรัสเซลส์นะครับ ในขณะที่สวีเดนกับฟินแลนด์ กลุ่มผู้นำของตุรกีนะครับเสียงแข็งไม่ให้ร่วมนาโต้อ้างเป็นการสนับสนุนการก่อการร้าย อดีตประธานาธิบดี เจเรป ไตยิป แอร์โดอันแห่งตุรกีนะครับเผยการเจรจากับฟินแลนด์และสวีเดนเกี่ยวกับเรื่องที่ทั้งสองชาติเข้าร่วม องค์การสนธิสัญญานาโต้โดยมีการสมัครเข้าแล้ว ยังไม่เป็นไปตามที่คาดหวังพร้อมยืนยันว่าอังการาไม่สามารถไฟเขียวให้รัฐที่สนับสนุนลัทธิการก่อการร้ายเข้าเป็นสมาชิกได้ นะครับรัฐบาลตุรกีประกาศค้านสวีเดนและฟินแลนด์เข้าร่วมนาโต้ซึ่งถือเป็นการขยายอาณาเขตครั้งประวัติศาสตร์กลุ่มหลังจากที่รัสเซียเปิดศึกรุกรานคำพูดล่าสุดของเอโดอันที่สะท้อนให้เห็น ว่าเขายังคงลด ลาวาศอกง่ายๆตราบใดที่เจเดป ตายิป แอร์โดแอนเป็นผู้นำสาธารณรัฐของตุรกีเราจะไม่อนุญาตให้ประเทศสนับสนุนการก่อการร้ายเข้าร่วมนาโต้อย่างแน่นอนนะซึ่งก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกาบอกเข้าร่วมนาโต้ได้แน่ ในขณะที่ฝ่ายค้านและก็ฝ่ายรัฐบาลของเยอรมนีเห็นพ้องอัดงบประมาณ 100,000 ล้านยูโรยกระดับกองทัพรับมือรัสเซียรุกราน รัฐบาลเยอรมนีและฝ่ายค้าน คอนเซอร์เวทีฟนะครับระบุข้อตกลงหนึ่งที่จะจัดสรรงบประมาณ 100,000 ล้านนะครับยูโรสำหรับการปรับปรุง กองทัพนะที่มีความทันสมัยเพื่อรับมือคุกคามจากฝั่งของรัสเซีย ในขณะที่มีการเตือนอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับเงินรูเบิลแข็งค่าเร็วเกินไป อาจจะก่อความเสี่ยงต่อเศรษฐกิจของรัสเซีย การแข็งค่าอย่างรวดเร็วของเงินรูเบิล อาจจะก่อเกิดความเสี่ยงต่อเศรษฐกิจ ของประเทศในอนาคตจากคำเตือนของรัฐมนตรีเศรษฐกิจของประเทศระหว่างการสัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาอัตราการแลกเปลี่ยนปัจจุบัน เป็นปัญหาในระยะยาวเพราะว่าอัตราแลกเปลี่ยนที่แท้จริงแข็งค่ากว่าในช่วง 5 ปีหลังสุดถึง 40% นะครับเขาเตือนว่าการแข็งค่าของเงินรูเบิลจะทำให้สินค้ารัสเซียไม่สามารถแข่งขันได้ในตลาดต่างประเทศ นี่คือความท้าทายจริงจังของบรรดาผู้ผลิตภายในประเทศ ซึ่งเมื่อช่องทางการนำเข้าคืนกลับมาพวกเขารู้สึกกดดันมากขึ้นจากผู้นำการค้าต้องพยายามแข่งขันพวกเขาและพ่ายแพ้ในการแข่งขันที่เกิดขึ้น ในขณะที่ ยอมทิ้งเป้าหมายการร่วมมือกับ EU นะครับเซอร์เบียหักสหภาพยุโรปนะครับตกลงซื้อก๊าซธรรมชาติกับฝั่งของรัสเซียเรียบร้อย นะครับประธานาธิบดี ของเซอร์เบียแถลงบรรลุข้อตกลงอุปทานก๊าซธรรมชาติที่น่าพอใจนะครับอย่างยิ่งกับฝั่งของรัสเซีย สวนทางกับความพยายามของฝั่งสหภาพยุโรปที่หวังจะลดการพึ่งพาพลังงานของมอสโกแบบค่อยเป็นค่อยไป ในขณะที่รัสเซียก็มีการส่งเรือขนเหล็กจำนวน 2.7 ตันออกจากมาริอูโปลด้านยูเครนก็โวยวายลั่นนะปล้นกันชัดๆสำนักข่าว TASS นะครับของรัสเซีย รายงานว่ามีเรือหนึ่งลำถูกส่งไปยังเมืองท่ามาลีอูโปนะครับของยูเครนเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่กองทัพรัสเซียเข้ายึดเมืองนี้ได้อย่างเบ็ดเสร็จเพื่อจะลำเลียงเหล็กหลายพันตันกลับไปส่งยังรัสเซียในความเคลื่อนไหวที่เจ้าที่เคียฟประนามว่าไม่ต่างกับการถูกปล้น นะครับในขณะที่ภาพยนตร์เรื่องท็อปกันนำมา ผลิตซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับปรากฏว่าต้องจ่ายถึง 400,000 ต่อชั่วโมงนะครับเช่า F-18 เข้าฉากทำแม้ทอมครูซไม่ได้ขับจริง สื่อสหรัฐอเมริกามีการเผยแพร่บริษัทนะครับที่ Paramount Picture ต้องจ่ายเงินให้กับกองทัพ เรือของสหรัฐอเมริกามากขึ้นถึง 11,374 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 3.87 แสนบาทนะครับต่อชั่วโมงเพื่อเช่าเครื่องบิน FA-18 Super Hornet นะครับในการถ่ายทำภาพยนตร์ท็อปกันนะครับ ซึ่งในขณะที่ทอมครูซไม่ได้รับอนุญาตให้ขับเครื่องบินด้วยตัวเอง นะครับ หัวหน้า งานสื่อบันเทิงของเพนทากอนเปิดเผยว่าครูซวัย 59 ปีต้องเข้ารับการฝึก เครื่องบินเจ็ตของโบอิ้งนับ10 ครั้งเพื่อเข้าฉากภาพยนตร์ภาคต่อไปแต่เนื่องจากกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกามีกฎห้ามไม่ให้บุคคลที่ไม่ใช่ทหารเข้าควบคุมทรัพย์สินของกลาโหม เว้นแต่เสียจะเป็นพวกอาวุธเบาที่ใช้ในการฝึกจึงส่งผลให้ทอมครูซนะครับไม่ได้รับอนุญาตให้ขับ F-18 เข้าฉาก โดยเพียงแต่นั่งอยู่ด้านหลังของนักขับตัวจริงและต้องฝึกการดีดตัวออกจากเครื่องในกรณีฉุกเฉินรวมถึงการเรียนรู้เอาชีวิตรอดในทะเล นะครับโรเบิร์ตชี้ว่าสาเหตุที่ FA-18 Super Hornet นะครับถูกใช้ในการถ่ายภาพยนตร์เรื่องนี้แทนที่จะเป็น F-35C จากค่า Lockheed Martin นะครับซึ่งทันสมัยกว่าเนื่องจากภาพยนตร์กำหนดไว้แบบนั้น อีกทั้ง F-35C เป็นเครื่องบินขับไล่ชนิดที่1ที่นั่งซึ่งทำให้นักแสดงไม่สามารถขึ้นไปนั่งอยู่ด้วยกันได้ ในเชิงปรากฏการณ์นะครับวันนี้เราคงเห็นชัดเจนว่าการทำงานของสหภาพยุโรปหรือ EU ที่จะคว่ำบาตรพลังงานของรัสเซียนั้นประสบกับความล้มเหลวนะครับเพราะตอนนี้ฝั่งสหภาพยุโรปยังคงหนีมาซื้อน้ำมันของรัสเซียอย่างต่อเนื่อง แต่ทางกลับกันก็ทำให้ราคา เงินรูเบิลของรัสเซียนั้นแข็งค่ามากขึ้นแต่ในระยะยาว การแข็งค่าของเงินรูเบิลนะครับจะส่งผลทำให้สินค้าต่างๆนอกจากน้ำมันเนี่ย จะประสบปัญหานะครับโดยภาพรวม ตอนนี้ในเชิง การปฏิบัติการเนี่ยนะครับรัสเซียยังคงได้เปรียบนะครับการส่งน้ำมันตอนนี้สั่งจากภาพยุโรปนั้นเบาบาง ในฝั่งของเอเชียมีรัสเซียส่งน้ำมันมามากขึ้นโดยเฉพาะฝั่งจีนนะครับซึ่งเป็นผู้ซื้อรายใหญ่รวมทั้งอินเดีย นะครับก่อนหน้านี้ทั้งอังกฤษทั้งสหรัฐอเมริกาพยายามจะมาทำการเจรจาอินเดียเพื่อที่จะหยุดซื้อแต่ยังคงไม่ประสบความสำเร็จ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะครับเราคงเห็นท่าที นะครับของฝั่งของรัสเซีย ชัดเจนขึ้น นะครับว่า รัสเซียยังคงมีความแม่นยำในยุทธศาสตร์นะครับในการที่จะเพิ่มราคาน้ำมันในประเทศไทยจะส่งผลกระทบต่อราคาพลังงานราคาก๊าซแน่นอนฮะ จะส่งผลกระทบต่อราคาไฟฟ้า พุ่งสูงขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่องเหตุการณ์หลักๆที่เป็นลักษณะเช่นนี้นะครับมาจากปัญหา การที่ซาอุดิอาระเบียและรัสเซียรวมกันจับกลุ่มนะครับ ซึ่งเรียกว่ากลุ่ม OPEC Plus ขึ้นราคาน้ำมันอย่างต่อเนื่อง นะครับการที่ฝั่งสหภาพยุโรปโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาพยายามจะทำการคว่ำบาตรพลังงานของรัสเซีย ยังคงไม่ประสบความสำเร็จเพราะฝั่งสหภาพยุโรปนะครับต้องการความพึ่งพิงนะครับเรื่องของน้ำมันจากฝั่งรัสเซียเป็นจำนวนมากในทางกลับกันรัสเซียนอกจากจะ สู้สงครามอาวุธในยูเครนแล้วรัสเซียยังสู้สงครามไวรัสด้วย <coughs> นะครับก่อนหน้านี้วัคซีนสปุตนิกของรัสเซีย ถูกผลิตขึ้นมาและนำถูกจำหน่าย นอกจากสงครามไวรัสแล้วก็ยังมีสงครามทางการค้า ซึ่งสหรัฐอเมริกาใช้มาตรการคว่ำบาตรรัสเซียรัสเซียใช้วิธีการขยายไม่ขายของให้ฝั่งสหรัฐอเมริกาไม่ขาย ให้ฝั่งสหภาพยุโรปประเทศไหนไม่ยอมเปลี่ยนค่าเงิน นะครับ มาจากเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับมาเป็นเงินรูเบิลรัสเซียก็ไม่ขาย สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นนะครับเราคงเห็นชัดเจนว่าท่าทีของสหรัฐอเมริกากำลังเสียเปรียบ ในขณะที่สหภาพยุโรปก็กำลังเสียท่า นะฮะ22 ประเทศยังคงไม่สามารถดำเนินการคว่ำบาตรรัสเซียได้อย่างต่อเนื่อง ฟินแลนด์นะครับกับโปแลนด์ตอนนี้ก็คงชัดเจนนะฮะ ก็อิหร่านก็ขวางการเข้าร่วมกับกลุ่มนาโต้การเข้าร่วมกับกลุ่มนาโต้ครั้งนี้ นะครับซึ่ง ทางรัสเซียนั้นพยายามขัดขวางและใช้สงครามตัวแทนนะครับให้อิหร่านเป็นคนขวาง ก่อนหน้านี้ยูเครนก็พยายามที่จะเข้าร่วมกับนาโต้จนเป็นที่มาของเหตุเกิดสงคราม นะครับเพื่อไม่ให้สงครามบานปลายนะครับรัสเซียวางยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะครับให้อิหร่านกันเกมไว้ซึ่งเป็นพันธมิตรของทางฝั่งของรัสเซียเกมนี้กำลังบานปลายที่แน่ๆตอนจนถึงขณะนี้ฝั่งสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปกำลังเสียเปรียบทางการเมือง
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวังตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาขวานเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะ มีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน